สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีกับช่องหากินถิ่นเสิงสาง สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ นานแล้วครับผมบ่ได้ออกมาหาดูลอบเลย บ่รู้ว่าจะมีตัวไหม หลายมือแล้ว มื้อนี้ก็มาหาดูลอบครับ ไปครับไปเบิ่งกันว่ามันเป็นจังได ครับ ที่หมายหลังแรกครับ นี่ครับตรง ห้วยเฮาใส่ไว้ประจำครับใส่ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ โอ้ มาเขียบสุกครับ <laughs> เขียบสุกกับตอก็มาหากินครับ นี่ครับที่หมายผม ผมใส่ทิ้งไว้ครับ เป็นจังได เอ๋ เอ้าผู้ใดเอาหยาบ ออก พี่น้อง นี่ครับมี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 ตัวครับมีตัว มีตัวอยู่ในลอบครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่น่ะ คืออยู่นะ มีปลาครับมีปลา โอ้ ใส่ใหญ่เด้นี่ ใหญ่อีหลีครับพี่น้องพุ่นล่ะ โคโลเลย สุดลอบเลยครับ บ่ได้มาเบิ่งประมาณสองสามมื้อครับ ฮะพุ่นล่ะสีขาง ซ้ำเบิดคือสิเบิดแฮงครับ โอ้สีขางซ้ำเบิดเลย โอ้น่ะ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับ ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาใส่นำกัน มาครับ เอาใส่ถุง เขาน้าหลายครับบ่มีแฮงเลย บ่ได้มาเบิ่งสามมื้อครับแต่ตัวใหญ่ครับไหนเป็นตัวเมีย เกล็ดนี่ เป็นแผลเบิดเลยครับน้ำตัว ข้างตัวนี่ ดิ้นบ่ออกเลยครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เกือบสองครับ เกือบสองโลอ่ะตัวนี้ ใส่ถุงครับ เรียบร้อยครับ หอยเอาไปน้ำไปดักปลาไหล มื้อนี้เก็บเบิดครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่คืนก่อน เอาไปใส่กลับไว้ที่เดิมครับ ครับพี่น้องมาเบื้องหลังที่สอง นี่ <laughs> อันนี้ละ ผมเฮ็ดเหอะทิ้งไว้ น้ำมันขึ้นนี่เบิ่งเบิ่งหูเลยว่าน้ำขึ้น ใส่ตะแกรงรถกระโดดลง ดิ้นลง กระแทกพื้นมันตายแล้วบ่ นะครับนี่ผมใส่เห็ดเหอะไว้ ใส่ให้เป็นเหอะเป็นละมุไว้ เป็นห่มครับ หมองอาศัย เอ็ดหมองอาศัยเอาไว้ มีหรือเปล่านานแล้วนะ บ่เข้าครับ มันบ่บ่เข้าให้เลย เฮ้ บ่เหมาะบ่แถวนี้ จังได โอเคครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไป ครับหลังต่อไป อยู่ข้างหน้ามั้ง แถวนี้ผม เคยมาใส่เบ็ดชะโดครับ ได้ชะโดใหญ่ไปตัวหนึ่ง สองโลแปด แล้วเอาลอบมาใส่เบิ่ง เผื่อมันสิมีอหย่าง เตกกระตาก แต่ปลาเขามันกระดิ่นนะครับ <laughs> หญ้าแตกพุ่นละ เอ้ยคือเงียบๆว่า บ่เข้าบ่ น่าจะบ่เข้าครับ บ่เข้าอีเดีย เงียบโคโลเลยครับ เห็นปะ บ่มีหยังเลย มีเต่าเสย <laughs> เต่านะครับ เห็นปะ โอ้ย เข้าแต่เต่าเว้ย เดี๋ยวต้องปล่อยครับเพราะผมบ่ เอา บ่เอาอยู่แล้วเต่า ต้องปล่อยครับต้องปล่อย เต่าเนี่ย มันน่ะก็ได้แต่ภาพน้ำมันก็ปล่อยไป บ่เอาครับผมบ่ บ่นิยมกินเต่าครับ อ้อดินแข็งแท้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยก่อนครับ ครับมาเบิ่งหลังทางไก่มาที่นี่ มันได้เบิ่งอันไก่ไป สิมีบ่ ผมค่อยมั่นใจนะครับฝนบ่ตก แต่ก่อนนี่ช่องนี้เข้าทุกมื้อนะครับ ตอนมาถ่ายแรกๆทุกมื้อนี่เงียบทุกมื้อครับ <laughs> แต่ก่อนนี่ว่าไอ้ เข้าทุกมื้อมื้อละโตสองโตพู้นน่ะ แต่ซุมื้อนี้เงียบทุกมื้อ บ่เข้าจักมื้อ มื้อนี้สิเป็นจั่งใด โอ้โหเข้าครับพี่น้อง ปล่อยไปสามมื้อเห็นผลเลยครับ มีปลาครับ มีปลากระสง ปลากระสงกับปลาช่อนครับ ครับ เห็นไหม อ๋อสวยสวยหมานแล้วครับมื้อนี้หมานหมาน อ้าว อ๋อบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อครับ โอเค ไปครับเดี๋ยวไปชมตอนเอาออกนำกัน ครับ มาเอา ปลาออกนำกัน อันนี้ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนน้อยครับ ส่วนกำมือพอดี หนึ่งกำมือพอดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อย บ่ใหญ่เกินไปบ่น้อยเกินไป ผมมีคำว่าใหญ่เกินไปหรอกครับสำหรับผม <laughs> ขนาดพอดีครับ นี่เห็นปะ สามมือครับบ่ได้มาเบิง ฟังทางนี้นะ อยู่ฟังทางนู้นอ่ะ เกือบ หามือแล้วฮะ บ่ได้ฝ่ายว่ายน้ำขามห้วยไปเบิ่งนะครับ เบิ่งรอบก่อนนี่ก็บ่ได้มาเบิ่งมันฟังทั้งพุ่น จักไปจังได มันมีอยู่สองหลังครับอยู่ฟังห้วยมันต้องลอยน้ำขามครับ อันนี้ก็สูงใหญ่ครับ ว้า เป็นผลครับบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ โอเคครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลัง ต่อไปครับเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตใส่ก่อนครับ อืม นะครับ ชมหลังต่อไป ลงป่ามัน น้ำมาครับ น้ำใสเลย น้ำมาใหม่ๆครับ น้ำขึ้น ไม่รู้ปลาจะขึ้นน้ำน้ำบ่ ปลาน่าจะหาหม่องเขาครับ อืม คล้ายๆครับเหมือนจะมี พวกน่ะห้อยปลาปลามันขึ้นนะครับขึ้นน้ำน้ำ แต่สิมีเข่าบ่ อึ๊บอึ๊บอึ๊บบ่เข่าครับ บ่เข่าเลยวะหลังนี้ โอ้เข่า ปลาคอหน่อยครับ ใส่ล่อชะโดครับ ปลาคอหน่อยครับใส่ล่อชะโด ครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปดีกว่าเดี๋ยวจะเอาปลาคอออกก่อน นะครับชมหลังต่อไป หลังนี้ สุกไว้จนปลาหญ้าถมหมดเลยครับ เบิ่งบ่ฮู้เลยครับเดี๋ยวว่ามีรอบอยู่ นี่ เบิ่งบ่ออกดอก ว่ามีรอบ เอาไว้โดนมากเลย ปลากับเขาแน่บ่เขาแน่ครับฝนบ่ตกก็บ่เขาเลย โอ้เขาครับ ใส่รอบปลาโดอีกแล้ว ปลาคอหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปชม หลังถัดไปครับแต่ว่าอยู่ฝั่งของผุ่นเด้ จากว่าสิมีโตบ่บุ ลอยน้ำขามครับ มื้อนี้ได้ลอยน้ำละ โอเคครับ ขอเก็บแล้วก็ขอใส่ ไว้คืนครับ ครับหลังจากที่ลอยขาบน้ำไป หลังหนึ่งปลาตายครับครับเขาตีนาครับ ฝั่งถนนเขาตีนาแล้วทีนี้เขาปล่อยน้ำลงมา ปลามันอยู่ในรอบมันก็เลยตายครับ เขาปล่อยน้ำลงมา หลังนี้ได้ตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ ได้หนึ่งตัว สรุปเช้าเช้านี้ก็อยู่หาตัวครับปลากระสงหนึ่งตัวหายตะแหวงไปละ สรุปนี่ครับเช้านี้ได้กันนี่แหละครับหาตัวครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องหากินถิ่นเสิงสางครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ